ใครที่อยากมีมือขาวใสนุ่มสูตรนี้เลยจ้า
สวัสดีจ้า มาเจอกับแม่แอนอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่แอนก็มีสูตรมาฝากจ้า เป็นสูตรบำรุงมือนะคะ สูตรสครับมือ มือขาว มือนุ่ม มาฝากจ้า ไปดูได้เลยค่ะ
วิธีทำ ตักโยเกิร์ตมาประมาณสองช้อนชานะคะ บีบมะนาวลงประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใครจะเอาเปลือกมะนาวด้านในมาขัดเล็บก่อนก็ได้นะคะ เพื่อความใสค่ะ ผสมกันเสร็จแล้วทำการพอกมือได้เลยนะคะ ทำการถูถูวนๆสครับบนมือนะคะ ให้เซลล์ผิวเก่าได้หลุดเอ่อออกไปกับโยเกิร์ตกับมะนาวนะคะ พอกเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือว่าถ้ามีเวลาก็สามารถปล่อยให้จนแห้งค่อยไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ
นี่ค่ะ ไปล้างมือมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ มือขาวไหมคะ เล็บใสด้วย นุ่มด้วยนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนสนใจอยากจะเอาสูตรแม่แอนไป ลองทำดูก็ได้เลยนะคะ ไม่ได้ซื้อของแพงๆหรือว่าอะไรนะคะ ไปหาของที่เรามีอยู่ในครัวนะคะ ลองมาทำดูนะคะ ถ้าใครอยาก ผิวมือนุ่มหรือว่าขาว ไม่แห้งไม่กร้านด้วยนะคะ สามารถเอามาทำได้นะคะ แม่แอนทำเป็นประจำค่ะ แม่แอนก็เป็น คนที่ชอบดูแลมือดูแลผิวนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปทำดูนะคะ วันนี้แม่แอนก็มี เรื่องที่จะมาแชร์มาแบ่งปันแค่นี้นะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามแม่แอนด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้แม่แอนค่ะ วันนี้แม่แอนขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย